สวัสดีค่ะ วันนี้รัฐจะมาสอนวิธีออกจากไลน์กลุ่มนะ ถ้าใครดึงเราเข้าไปโดยที่ไม่ได้ตั้งใจนะคะ หรือตั้งใจก็แล้วแต่นะคะ ถ้าเขาดึงเราเข้าไปนะคะ เราก็เข้าไปในไลน์เลยนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ เข้าไปในไลน์นะคะ ยกตัวอย่างนะคะ เราก็เข้าไปในกลุ่มที่เขาดึงเราเข้าไปนะคะ หมายถึงว่าถ้าเขาดึงเราเข้าไปแล้วเราไม่พอใจนะคะเนี่ยยกตัวอย่างเหมือนกลุ่มอย่างเงี้ยค่ะ มันจะมีวงเล็บไว้บอกว่า 3 คนอย่างเงี้ยค่ะ เราก็กดเข้าไปเลยนะคะ สังเกตข้างบนค่ะ สังเกตข้างบนนะคะ เห็นไหมคะ ที่ขีด 3 ขีดนะคะ เราก็กดเข้าไปตรงขีด 3 ขีดนะคะ สังเกตตรงข้างบนนะคะ 1 จะเป็นลำโพง 2 จะเป็นสมาชิก 3 เชิญนะคะ 4 ออกนะคะ เรากดตรงนี้เลยนะคะ เรากดตรงที่ว่าออกเลยนะคะ แล้วเราก็จะออกจากกลุ่มเลยนะคะ แค่นี้ค่ะ เราก็จะออกจากกลุ่มได้แล้วนะคะ ตรงนี้รัฐจะไม่กดออกนะคะ เพราะว่ามันเป็นกลุ่มครอบครัวของรัฐนะคะ แต่รัฐทำให้ดูนะคะว่าถ้าใครโดนดึงเข้าไปในกลุ่มไลน์นะคะไลน์ของใครแล้วแต่ที่ดึงเราเข้าไปโดยไม่ได้รับอนุญาตนะคะ วิธีออกก็คือตรงนี้เลยค่ะเนี่ยทำตามขั้นตอนนี้นะคะ เดี๋ยวรัฐจะทำให้ดูอีกรอบหนึ่งนะคะ ทำให้ดูอีกรอบหนึ่งนะคะ เนี่ยค่ะ สมมุติว่าเราเข้ามาหน้านี้ใช่ไหมคะ หน้าไลน์ทั่วไปเพื่อนของเรานี่แหละค่ะ เสร็จแล้วทีนี้เราก็ไปสังเกตตรงวงเล็บนะคะ วงเล็บที่เป็นกลุ่มนะคะเนี่ยค่ะ เราก็กดเข้าไปเลยนะคะ กดเข้าไปสังเกตข้างบนใช่ไหมคะ เนี่ยข้างบนนะคะ3ขีดนะคะ กดเข้าไปเลยนะคะ เสร็จแล้วเราก็สังเกตข้างบนอีกคำว่าออกนะ กดคำว่าออกนะคะ แค่นี้ค่ะง่ายๆค่ะ โอเคนะคะ ถ้ามีประโยชน์ก็ กดไลค์กดติดตามให้รัฐด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย